Warm Snow เป็นเกมจากค่าย Bad Must Studio ครับ ด้วยบริบทของเกมผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้พัฒนาสัญชาติจีนนะ ทั้งนี้หลังจากที่ผมได้เล่นไปประมาณ สาม ชั่วโมง The Moof คิดเห็นยังไงกับเกมนี้ EXP วิดีโอนี้ผมมาสรุปให้ฟังกันครับ Warm Snow นั้นมีเนื้อเรื่องที่บอกเล่าเกี่ยวกับตระกูลยิ่งใหญ่ทั้ง สี่ ได้แก่ The Tiger The Swine The Turtle และก็ The Crane ที่รวมหัวกันก่อกบฏต่อเทพเจ้ามังกร Dragon Emperor ส่งผลทำให้เกิดคำสาปแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดินเพื่อเป็นบทลงโทษต่อการกระทำนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนอกจากหิมะจะปกคลุมไปทั่วทุกหนแห่งแล้ว เกล็ดหิมะก็กลับอุ่นขึ้นมานะครับ เพราะมันได้แฝงคำสาปต่อผู้ที่สัมผัสและกินมันเข้าไป เราจะเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งกลายสภาพเป็นปีศาจคล้ายกับซอมบี้ครับ จากนั้นภาพก็จะตัดมาให้เราได้เห็นถึงการล่มสลายของเมืองต่างๆ จอมยุทธที่เป็นตัวเอกของเรื่องจึงต้องเดินทางออกไปเพื่อผ่อนปรนโทสะของเทพเจ้ามังกร นั่นทำให้ภารกิจของเขาก็คือการกำจัดผู้นำของตระกูลทั้งสี่ และนี่ก็คือเรื่องราวของเกมเกมนี้ครับ Warm Snow นั้นมีระบบการเล่นเป็น Action Hack and Slash ที่ตั้งอยู่บนคอนเซปต์ของ Roguelite ในความหมายก็คือถ้าเราตายผู้เล่นจะต้องกลับมาเริ่มสู้ใหม่ตั้งแต่บอสคนแรกทว่ารายละเอียดของ gameplay หลายๆจุดก็ทำออกมาได้น่าสนใจครับ ซึ่งผมขออนุญาตเล่าในส่วนที่ผมชอบไปตามลำดับตามนี้นะ Warm Snow นั้นน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Hades ครับ ผู้เล่นจะต้องต่อสู้เอาชนะศัตรูล้มบอสไปให้ได้ไกลเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ เกมจะแบ่งออกเป็น chapter ซึ่งทุกครั้งที่ผ่านไปบทใหม่ เลือดและไอเทมเติมเลือดจะถูก refill ให้ครับ นอกจากนั้นการวิ่งแต่ละรอบจะไม่ได้สูญเปล่า เพราะเราจะได้ไอเทมผลึกสีแดงมา up skill ถาวรเพื่อทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น และถ้าเราโชคดีนะครับก็อาจจะได้พวกไอเทม artifact ที่เอามาสะสมเพื่อปลดล็อก passive stat แบบถาวรได้อีกทางหนึ่งด้วย ระบบต่อสู้ตัวเอกจะใช้ดาบเป็นอาวุธนะครับ แต่ก็สามารถเปลี่ยนได้ระหว่างทาง ถ้าเราเจอดาบหรือว่าอาวุธระยะประชิดใหม่ๆที่คุณภาพดีกว่า ซึ่งอาวุธแม้จะมี skin แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ใช้ฟันโจมตีคล้ายๆกัน อาจจะต่างกันนิดหน่อยตรงที่ attack speed หรือว่าระยะโจมตี ทว่าที่ต่างเยอะก็คือ buff ที่มาพร้อมกับอาวุธนั้นๆ ซึ่งผู้เล่นจะต้องไปเลือกดูอีกทีนะครับว่าชอบพลังแบบไหน Flying Sword นับได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเกมเกมนี้เลยก็ว่าได้ ตัวเอกจะสามารถใช้ดาบเหินเวหาเหล่านี้ให้พุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูครับ ดาบจะเป็นระบบ auto aim แล้วก็มี damage ที่รุนแรงไม่แพ้การฟันปกติ อย่างไรก็ตามดาบที่ยิงออกไปเราจะต้องเก็บกลับมาเพื่อใช้ซ้ำ ซึ่งผู้เล่นสามารถวิ่งไปเก็บหรือว่าใช้ skill Sword Recall ที่จะแถมการโจมตีถ้าศัตรูอยู่ในวิถีของดาบได้อีกต่อหนึ่งด้วยครับทว่าการเรียกดาบจะมี cooldown นะ ส่วนตัวผมชอบระบบ Flying Sword นะครับ เพราะว่ามันเท่ดี และทำให้มิติการต่อสู้นั้นหลากหลายขึ้นครับ Impact ของฉากต่อสู้ก็เป็นส่วนที่เกม Warm Snow ทำออกมาได้น่าประทับใจ เพราะทุกๆการโจมตีไม่ว่าจะใช้ดาบหรือว่าใช้ Flying Sword แรงกระแทกและความรู้สึกที่ตัวเกมสะท้อนเป็นภาพและเสียงให้กับผู้เล่นก็ทำให้เราสัมผัสได้ถึงพลังของมันตามนี้เลยครับ จุดเด่นอย่างที่ สาม ก็คือระบบ Relic พูดง่ายๆก็คือระบบ Passive Skill ของเทพต่างๆจาก Hades นั่นแหละครับ แต่ว่าเกมนี้ปรับใหม่ให้เป็นชนิดของไอเทมแทน ซึ่งคุณผู้ชมจะได้เห็นทั้งความ rare และก็ชื่อต่างๆที่ไม่เหมือนกัน เช่น Berserker Blood Big Bone Winchester Herb Dead Lotus อะไรทำนองนี้ ประเด็นก็คือคุณผู้ชมต้องสังเกตชื่อไอเทมดีๆนะครับ เพราะชื่อเหล่านี้จะถูกเขียนเอาไว้บนคำอธิบายอาวุธด้วย โดยเฉพาะถ้าเรามี relic ตรงตามชนิดและจำนวนที่อาวุธชิ้นนั้นๆกำหนด มันก็จะเป็นการ activate skill ใหม่ๆออกมาเพิ่มให้นะครับ เช่นฟันแรงขึ้น หรือการโจมตีอาจจะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆเข้ามาให้ ตัวละครของเราก็จะโหดขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นการโจมตีด้วยธาตุไฟก็จะมีโอกาสปลดปล่อยสกิลทอร์นาโดไฟออกไปรอบตัว หรือว่าการสร้างเกราะคุ้มกันขึ้นมาครับ การเลือกใช้ Relic ก็มีส่วนสำคัญ เพราะว่าช่อง Relic จะมีให้เลือกใส่ สี่ ช่อง แต่ละช่องจะให้ผลไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่าง Dead Lotus อันนี้ผมเลือกใส่ในช่อง Agility มันจะมีผลทำให้ทุกๆ ครั้งที่เรากด Dash จะเป็นการวางดอกบัวที่สามารถยิงกระสุนกลีบดอกไม้ Dead Petal ออกไป กลับกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเลือกใส่ในช่องอื่น ผลที่ได้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนั่นเอง มันจึงสะท้อนไปถึงจุดเด่นข้อที่สี่นะครับ นั่นก็คือความหลากหลายในการเล่นแต่ละครั้ง เพราะนอกจากตัวเกมจะ random สถานการณ์ออกมาไม่เหมือนกันแล้ว อาวุธที่ได้ สกิลติดอาวุธ ประเภทของ Relic หรือว่าแม้แต่บอสเอง บางครั้งก็เจอคนละตัวกันครับ ประสบการณ์ที่ได้ในแต่ละรอบจึงไม่เหมือนกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่า Warm Snow ดีไซน์เกมของพวกเขาให้ตรงตามคุณสมบัติของ Roguelite ได้ดีเลยครับ ระบบ Rage ก็เป็นเหมือนท่าไม้ตายของตัวละคร แต่เท่าที่ผมเล่นถ้าเอาตามความเข้าใจของผมก็คือ Rage Mode จะเลือก Timing ในการใช้ไม่ได้ครับ มันจะเป็นระบบ auto สังเกตจากเกจสีเหลืองด้านบนนะครับ ถ้าเต็มเมื่อไหร่มันก็จะปลดปล่อยท่านี้ทันที ซึ่งแต่ละสกิลที่ออกมาก็จะขึ้นกับ Relic ที่เราใส่เข้าไปในช่องบนสุด ส่งผลทำให้สกิลที่ปลดปล่อยใน Rage Mode ก็จะไม่เหมือนกัน เช่นฟันแรง ฟันเร็ว วิ่งเร็ว หรือว่าจะเป็นการปลดปล่อยการโจมตีที่ติดสถานะผิดปกติขึ้นมาครับ ผู้เล่นจะต้องเลือกเส้นทางเดินทุกครั้งเมื่อผ่านด่านย่อย ซึ่งตัวเกมก็จะไกด์ให้เราคร่าวๆผ่านไอคอนก่อนเลือกว่าถ้าไปทางนั้นจะเจออะไรบ้าง ระบบนี้ก็จะคล้ายๆกับ Hades เลยครับ ถ้าเลือดเราน้อยก็วิ่งเข้าช่องหัวใจ ถ้าอยากได้คัมภีร์อัพสกิลโหดๆก็ต้องวิ่งเข้าช่องที่เป็นรูปหนังสือ หรือถ้าอยากได้อาวุธใหม่ก็ต้องวิ่งเข้าช่องที่เป็นรูปอาวุธครับ ทั้งนี้ช่องทางเดินพวกนี้ก็จะปรากฏออกมาผ่านระบบ random อีกด้วย เพิ่มเติมเรื่องคัมภีร์ให้นิดนึงนะครับ ระบบคัมภีร์พวกนี้ก็จะเป็นอีกด้านของการพัฒนาตัวละคร ผู้เล่นจะต้องเลือกหนึ่งจากสามสกิลที่เกมสุ่มขึ้นมาให้ และมันมักจะมีสกิลหายากปะปนอยู่ด้วย ซึ่งมันจะสามารถทำให้ตัวละครของเราโหดขึ้นผิดหูผิดตาเลยครับ เช่นฟันแรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องแลกมาด้วย defense ลดลง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน หรือว่าคัมภีร์ที่เพิ่มโอกาสติด critical ของดาบ Flying Sword อย่างไรก็ตามข้อสังเกตก็คือสกิลบางอันไม่ได้ work อย่างที่คิดนะครับ เช่นสกิล Indomitable ที่จะเพิ่ม Max เอช พี หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การโจมตีทุกรูปแบบแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Defense เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Dash ไม่ได้อีกต่อไป คำถามก็คือเพื่อ เพราะว่า Dash หลบไม่ได้นะครับ มันจะทำให้การสู้บอสที่เน้นความเร็ว การเอาชนะบอสเหล่านี้ก็จะทำได้ยากมากขึ้นนั่นเองครับในฝั่งของบอสสำหรับผมผมว่ามันขึ้นกับการได้ของในรอบนั้นๆนะครับ กับพวก permanent skill ที่เราปลดจากการเล่นในรอบที่ผ่านๆมา บอสทั่วไปจะมี สอง phase พวกเขาจะปลดปล่อย skill ที่โหดกว่าเก่าเมื่อเลือดลดลงเกินครึ่ง ส่วนบอสระดับหัวหน้าตระกูลก็จะมีหลายร่างโหดเอาเรื่องเลยเลยครับ อีกทั้งตัวละครในตอนเริ่มเกมจะกด heal ได้แค่ สอง ครั้งด้วย จะเติมเลือดก็ต้องอาศัยตัวช่วยอื่นๆ เช่นซื้อจากร้านค้าระหว่างทางลุ้นให้ drop จากกล่องหรือว่า monster หรือว่า skill บางอันก็ช่วยเติมเลือดให้นิดหน่อยครับ ความสนุกของเกมนี้นอกจากระบบสู้ที่ทำได้ดีแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของการ gliding ที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเรื่อยๆ ผ่านระบบ permanent skill ที่ใช้ปลดล็อกจากผลึกสีแดงกับ artifact ที่ได้บอกคุณผู้ชมไปในตอนต้นนะครับ ด้วยราคาที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทใน Steam Warm Snow จึงเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมมองว่าคุ้มค่านะ คะแนนรีวิวใน Steam ก็ไปในทิศทางบวกเป็นส่วนใหญ่ คุณผู้ชมที่สนใจก็ยังสามารถโหลด demo มาทดลองเล่นก่อนได้ด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันอีกทีเอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ ก่อนจากกันไป The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ ไอ ที ทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก Gaming Gear Printer หูฟัง คีย์บอร์ด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคม คุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice dot co dot th ก็สามารถใช้ Code ที เอ็ม เอฟ ยี่สิบสอง เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน ตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอ คุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ ใช้ Code The Moof มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะ เอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ